เอ่อที่พบบอกว่าเมื่อเมื่อสักครู่รองเต่าบอกว่ามีสี่บัญชีที่เห็นว่ามีเข้าบัญชีอรัญญวรรณแล้วก็ออกมา
ครับ
สองพัน กว่าล้าน แต่ทั้งหมดเนี่ยที่ตามข่าวบอกว่ามีถึง ห้าสิบสาม บัญชีใช่ไหมคะ
ทั้งหมดวันนี้เราตรวจสอบเนี่ย ถ้า จากข้อมูลของผมนะ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้เนี่ยผู้กำกับสอบสวนเนี่ยเขาเขาบอกว่าห้าสิบเอ็ด
อ๋อ ห้าสิบเอ็ด
แต่วันนั้นน่ะผมผมผมคุยห้าสิบสามบัญชีนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าบัญชีที่เราพบเนี่ยแล้วก็มีเงินมากมากมายเนี่ยก็คือสี่บัญชีใช่ไหมคะ
อ่าไม่ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราเรามองว่าสี่บัญชีเนี่ย
อ่ะค่ะค่ะ เออฮะ
เป็นบัญชีที่รายงานสำนักพุทธนะครับ
อ๋อ
แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นบัญชีที่เกี่ยวกับ
ค่ะ อืม
ธุรกรรมทางวัดนะครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือบัญชีที่ไปเข้าที่อรัญญวันเนี่ย หนึ่งพัน ล้านบาท แล้วก็หมุนเวียนเข้าเข้าออกออกเนี่ยประมาณ
ประมาณ
สองพัน กว่าล้านบาทนะคะ เงินทั้งหมดเนี่ยนะคะ คือดูแล้วมันเป็นจำนวนเงินเยอะมากนะคะ ตอนนี้เราพอจะทราบชัดเจนเลยไหมคะว่าที่หมุนเวียนแบบนี้เนี่ยเขาเอาไปเล่นพนันออนไลน์อย่างเดียว หรือว่าเอาไปใช้อย่างอื่นด้วยอะคะ
คือวันนี้ทาง ปปงได้ ตรวจสอบธุรกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ปรากฏว่า
ค่ะ
มีการเอาไปซื้อ ที่ดิน
โอ
ซื้อ้บ้านซื้อรถนะครับ
อืม
ไว้ไว้หลายที่นะครับก็
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการพนันนะครับ
โอ้ ซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อรถนี่ซื้อในชื่อใครอะคะ
ก็ซื้อในชื่อของอรัญญวรรณนะครับ
โอ้ชื่อของอรัญญวันเลยนะคะ วัดเนี่ยนะคะเราก็ทราบดีว่ามีรายได้ทั้งจากเงินบริจาคการให้เช่าที่ดินนะคะแล้วก็มีญาติโยมเข้ามาเนี่ยพอจะทราบไหมคะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยรายได้ของวัดเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะคะ
คือเราตีจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เราตี เราตีคร่าวๆนะ
ค่ะ
อ่าอ่าหักค่าใช้จ่ายไปแล้วเนี่ย
อืม
น่าจะ วันละประมาณห้าแสน
วันละห้าแสนใช่ไหมคะอืม
ครับ
ก็แต่แต่ละเดือน
วันละ
วันละห้าแสน
เราเรารวมทั้งหมดว่าช่วงมีงานช่วงไม่มีงานช่วงอะไรก็แล้วแต่นะเราตีเราตีคร่าวๆห้าแสนบวกลบ
อืม ค่ะ โอ้ เดือนหนึ่งก็สิบกว่าล้านเลยทีเดียวนะคะแต่ว่า
ก็ปีประมาณสักร้อยหกเจ็ดสิบล้านนะครับ
อืมร้อยกว่าล้านนะต่อเดือนนะร้อยหกสิบเจ็ดสิบล้านนะคะผู้กองธรคะตอนที่เข้าไปสืบเนี่ยแปดเดือนเนี่ย
ครับ ครับ
พอจะเห็นไหมว่าเงินเข้าทางไหนบ้าง
มันมีหลายช่องทางครับ
ร้อย หลายช่องทาง
ก็ทางหนึ่ง ทาง ตู้บริจาค
อ่าตู้
เช่าวัตถุมงคล
อืม
ดอกไม้ธูปเทียน
โอ้โห
แล้วก็แผงร้านที่จะออกงาน
อืม
แผงเช่าพวกนี้ครับที่เป็นรายได้รายได้หลักประจำที่ที่เข้า
ค่ะ อืม ค่ะ ตู้บริจาคแผงเช่าดอกไม้ธูปเทียนวัตถุมงคลนะคะท่านรองเต่าคะแต่ว่ามันก็จะมีเงินที่แบบว่าศรัทธาญาติโยมเนี่ยอาจจะให้กับอดีตหลวงพ่อโดยตรงเนี่ยอันนี้รวมอยู่รายได้ของวัดด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ วัตถุมงคล ครับ
คือตรงนี้ต้องแยกเป็นสองประเภทว่า
อ๋อ
ญาติโยมคนนั้นน่ะให้หลวงพ่อส่วนตัว
อืม
หรือให้วัด
ค่ะ
ถ้าให้วัดเนี่ยก็ต้องเป็นเงินวัดแต่ถ้าให้ให้ส่วนตัวเนี่ยก็เป็นเงินหลวงพ่อซึ่งจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับก็ในในในส่วนเงินหมุนเวียนทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เชื่อว่า เป็นเงินหลวงพ่อด้วยเป็นเงินของวัดด้วยอะไรพวกนี้ผสมกันไปมันถึงได้ยอดมันถึงได้สูงสูงขึ้น
อืม เออ
โดดขึ้นมานะครับ
ค่ะ แล้วเเงินหมุนเวียนทั้งหมดเนี่ยนะคะ ในการเปิดบัญชีเนี่ยเปิดในหลายๆชื่อใช่ไหมคะมีทั้งชื่อของอดีตหลวงพ่ออดีตพระลูกวัดบัญชีของ อรัญญวันด้วยบัญชีไหนเนี่ยมากที่สุดนะคะ ในในในจำนวนบัญชีเนี้ยค่ะ
เอาผมผมอยากจะตอบรวมๆดีกว่าว่าว่า
ค่ะ
บัญชีวัด อ่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ที่ที่รับรายได้มาเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการโอนผ่องถ่าย
อืม
ไปให้หลวงพ่อ
โอนให้หลวงพ่อค่ะ
นะครับ อ่า มันมันเป็น เป็นในหลายบัญชีนะครับหลวงพ่อก็เอาเงินในส่วนเนี้ย
อืม
ออกมาเป็นของตนเอง
อืม
แล้วก็โอนให้อรัญญวันนะครับ
อื
แผนธุรกรรมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมีมากมีน้อยก็คือตามตามที่รายได้ของวัดมีเพราะเรา
ม อืม
เรารู้ว่า ช่วงช่วงที่เงินหมดวัดเนี่ยเงินเริ่มไปไม่ไหวเนี่ยหลวงพ่อไปหยิบยืมเขามา
ค่ะ
แล้วก็เงินในวัดเนี่ยเริ่มหมดเนี่ยก็เริ่มมีการโต้เถียงกัน
โอ้
เรื่องเรื่องเงินที่จะ โอนเข้าบัญชีการพนันอีกซึ่งหลวงพ่อก็ผันไม่ทัน ก็มีการ
อืม
เขาเรียกว่า ดุหรือซักไม่พอใจอะไรพวกนี้นะครับช่วงเขาเรียกเราเราแยกเป็นช่วงหวานกับช่วงขมดีกว่าช่วงหวานเนี่ยก็โอนตลอดตั้งแต่ตั้งแต่รู้จักกันมาก็โอนตลอด
อ๋อ ค่ะ
โอนตั้งแต่หลักพันไปหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นหลักแสนหลักแสนไปหลักล้าน
ค่ะ
โอนต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ
อ่าฮะ
จนจนจน มาช่วงหนึ่งเนี่ย ก็ เงินหมดบัญชีก็เริ่มจะไปไม่ไหวเริ่มจะไปไม่ไหวก็เริ่มที่จะมีปากเสียงกันโต้เถียงกันมันจะมีคลิปวันนี้แถลงข่าวเราให้ให้ให้คลิปไปคลิปหนึ่งที่เราพูดออกมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้ให้ให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ได้เห็นเนี่ย นั่นก็คือคลิปที่ เริ่มที่จะเปลี่ยนจากหวานเป็นขมแล้ว
อืม
ครับ
ช่วงที่ช่วงที่เปลี่ยนจากหวานเป็นขมก็คือเงินวัดเริ่มจะหมดบัญชีแล้วไม่มีเงินโอนมาให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยต้องไปหยิบยืมที่บอกว่าไปยืมจากเจ้าอาวาสวัดอื่นๆบ้างยืมกับฆราวาสที่คุ้นเคยกันบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ครับครับครับ
อ๋อแล้วก็เลยมีการโต้เถียงกันจนมีคลิปออกมาด้วย ช่วงที่มี
ครับ
ช่วงที่จากหวานเป็นขมเนี่ยคือช่วงที่ทางตำรวจเนี่ยมีข้อมูลแล้วแล้วก็ลงไปสืบโดยโดยให้ผู้กองธรไปสืบได้ หรือเปล่าคะช่วงช่วงที่เริ่มขมอะค่ะ
อ่าก็เป็นใกล้เคียงกันนะครับ
ใกล้เคียง
ช่วงนั้นมันอยู่ช่วงกันยาได้ประมาณกันยา
อ๋อกันยาอ่า
ยาก่อนที่ผมจะลงไป
กันยาเนี่ยเริ่มเริ่มมีปัญหากันแล้วก็ประมาณธันวาเนี่ยสอท
อืม
ได้จับกุมเว็บพนัน ก็มีอรัญญวรรณกับสามีเนี่ยแฟนเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
คนสนิทเนี่ย โดนไปด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ช่วงช่วงนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่พอถูกจับเนี่ย
อืม
มันก็พ่วงด้วยคลิปไปด้วยเพราะว่าตอนตอน ตอนช่วงที่เริ่มเริ่มเริ่ม ไม่ไหวหลวงพ่อไม่ไหวเนี่ยก็ก็มีการตกลงแล้วก็มีการ
ค่ะ
ทำสัญญาว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอะไรก็จะจบทุกสิ้นแต่เมื่อมี มีมีการถูกจับ ทางทางอรัญญวรรณเนี่ยก็อ้างว่ามีคลิปตรงนี้ อยู่ในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
อืม อ่า
ถ้าถ้าหลวงพ่อไม่ให้เงินอะไรพวกนี้
อ่า
มาเพื่อมาจัดการเรื่องนี้เดี๋ยวคลิปอันนี้มันเปิดขึ้นมาหลวงพ่อก็จะสวดจะแย่อะไรพวกนี้มันก็เลยเป็นการ แบล็กเมย์
อื
หลวงพ่อนะครับในช่วงหลังนะครับ
ม